ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Undawn นะครับ และตอนนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับผมลงเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครเคยเล่นเซิร์ฟจีนมาก็จะ เล่นได้ง่ายมากๆเลยนะครับ และส่วนใครที่ยังไม่เคยลองเล่นเกมนี้นะครับ คุณดูคลิปผมไปเนี่ย คุณจะรู้หลายอย่างเลยนะครับ ว่าพื้นฐานในการเล่นเกมในตอนแรกเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างนะครับ และคลิปนี้จะมีคำตอบให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่เล่นเป็นแล้วนะครับ ก็สามารถแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนภายในแคมป์คุณดูได้อีกด้วยนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นการเล่นเกมขั้นพื้นฐานและสิ่งที่ทุกคนควรรู้นะครับ ว่าในตอนแรกเนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้างสำหรับเกมนี้นะ หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่ามาเล่นวันแรกเนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรก่อนเลยนะครับ แล้วก็เล่นไม่เป็นมันก็ยากอยู่พอสมควรนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ ส่วนใครที่เคยเล่นเกมนี้มาแล้วนะครับหรือเล่นเกมแนวนี้มาแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟไทยอ่ะเขาเปิดมาเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ อย่างเช่นวันแรกเนี่ยเขามีเลเวลให้เพียงแค่ 15 เลเวลเท่านั้น หากใครที่เล่นมาถึงตรงเลเวล 15 แล้วอ่ะมันก็เป็นเลเวลตันของวันนี้แล้วนะครับ ผมคิดว่าเนี่ยตัวเกม Undawn เนี่ยของ Garena เซิร์ฟไทยนะครับ เขาจะค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆนะ คุณก็ต้องให้โอกาสแล้วก็รอให้เขาอัปเดตตัวเกมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีอีกหลายอย่างที่เยอะมากๆนะครับสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละขั้นตอนกันเลยดีกว่าว่าเกมเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่คุณควรรู้ในตอนแรกแล้วก็ basic พื้นฐานในการเล่นเกมนี้นะ
เราไปดูอย่างแรกที่ขั้นพื้นฐานเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่สำคัญมากๆนะ ก็คือตู้เก็บของในตอนแรกเนี่ยเราจะเก็บของเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วเราก็ <laughs> อยากจะฟาร์มฟาร์มฟาร์มมันเยอะมากๆครับ แต่ว่าของมันจะเต็มอย่างง่ายเลยนะ ให้ทุกคนเนี่ยไป craft ตู้มานะครับ แล้วตู้มันก็สามารถ craft ได้ง่ายมากๆนะครับ มันก็มีตู้แบบหลากหลายรูปแบบเลยนะ หากคุณกดเข้าไปดูแต่ละอย่างนะครับ มันก็สามารถ craft ได้แบบง่าย ๆเลยนะ และตู้ยังสามารถดูได้ด้วยนะครับว่าตู้ใบนี้มันมีกี่สล็อตนะ อันนี้เป็นตู้ของบ้านเลเวล1นะครับ มี 14 สล็อต ส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นบ้านเลเวล2นะครับ 2 ตู้เนี้ยจะมีถึง 18 สล็อตนะ ผมก็จะไป craft ตู้ 2 อันนี้ วิธีการ craft ก็ง่ายมากๆครับ material บางชิ้นสามารถซื้อได้ในตลาดเลยนะครับ แล้วก็บางชิ้นต้อง craft เองเท่านั้น อย่างเช่นไม้อันบนสุดนะครับ ผมก็จะต้อง craft เองเท่านั้น ที่เหลือผมก็ซื้อได้หมดเลยนะ ลองไป craft กันดูครับ ง่ายมาก อย่างต่อไปนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือเลเวลบ้านนะ อันนี้สำคัญมากจริงๆนะครับ หากคุณมาถึงหน้าบ้านเนี่ย คุณจะเจอป้ายอันนี้นะ คุณจำเป็นที่จะต้องอัพเลเวลมันด้วยนะครับ หากคุณเลเวลตันของเลเวลบ้านนั้นแล้วอะเลเวลมันจะไม่ขึ้นอีกเลยนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องมาปลดล็อก แล้วก็อัปเกรดบ้านของคุณเองด้วยนะ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ในตอนเริ่มเกม และอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ buff อาหารเราจะไปดูการฟาร์มกันแล้วนะครับ buff อาหารเนี่ยมีความสำคัญและจำเป็นมากๆนะครับเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยเวลาเราตัดไม้ขุดหินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะหิวเร็วมากนะครับก่อนจะไปฟาร์มเนี่ยก็อย่าลืม craft อาหารกันด้วยของฟาร์มแต่ละอย่างเนี่ยเราก็สามารถกดดู material ภายใน map ได้เลยนะหากคุณต้องการกัญชาไม้หรือหินเนี่ยเราสามารถเปิด map ได้เลยและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือที่ขุดหินแล้วก็ขวานตัดไม้อันนี้นะครับถ้าเกิดคุณไม่มีเนี่ยมันจะไม่สามารถ drop ไม้ให้คุณได้นะและอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆนะครับก็คือการเอาของไปแปรรูปนะหากคุณตัดไม้ขุดหินอะไรมาเนี่ยเราไม่สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะเราต้องมาที่เครื่องนี้ก่อนนะครับแล้วก็แปรรูปมันหลังจากนั้นคุณก็สามารถคราฟของได้ทุกๆอย่างแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยตรงนี้สำคัญจริงๆนะครับการจะคราฟของอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องแปรรูปก่อนนะครับหากคุณได้ของมาเยอะพอแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถคราฟได้นะคุณต้องไปแปรรูปก่อนอย่างเช่น ของที่ผมกำลังคราฟอยู่เนี่ยมันก็ต้องใช้ของทุกอย่างเนี่ยผ่านโต๊ะแปรรูปทั้งหมดนะถ้าคุณเป็นนักฟาร์มตัวจริงเนี่ยของแค่นี้ผมคิดว่าคุณฟาร์มได้สบายอย่างมากเลยนะเกิดคุณคราฟมันมาเป็นจำนวนมากเนี่ยแล้วมันเหลือมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะหาเงินหาทองให้คุณได้อีกด้วยนะครับโดยที่เราเอาของพวกนี้เอาไปขายภายในตลาดนะครับของทุกชิ้นสามารถขายได้ทั้งหมดนะครับและคนก็ต้องซื้อใช้เยอะมากๆนะลองเอาไปขายกันดูครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางรวยของเราได้อีกด้วยนะ และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆนะครับก็คือการเปิด map เนี่ยการเปิด map ของผมเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบมากๆอย่างแรกเลยนะครับก็คือไอ้ป้ายรถเมล์อันเนี้ยแล้วก็มีอีกหลายๆที่เลยนะครับถ้าเกิดคุณเจอเนี่ยไปเปิดให้หมดเลยนะเพราะว่าป้ายรถเมล์พวกนี้มันสามารถกระโดดไปได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องวิ่งไปเอง รวมถึงป้ายที่เป็น stronghold พวกนี้ด้วยนะครับเราก็ไปปลดล็อกให้มันหมดเลยนะ เวลาเราจะโดดข้าม map อะไรเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับเราสามารถโดดไปได้ทั้งป้ายรถเมล์แล้วก็ป้าย stronghold เลยนะก็มีทั่วไปเลยนะครับใน map หนึ่งและบางอย่างนะครับก็จะเป็นกล่องที่อยู่ตาม map พวกนี้มันก็จะแอบแอบอยู่นะครับบางกล่องก็อยู่ในห้องใต้ดินนะบางกล่องก็จะแอบอยู่แบบมิดชิดมากๆให้คุณเนี่ยไปเปิดให้หมดเลยนะครับมันเรียกว่าการเปิด map นั่นเองเมื่อคุณเปิดมาแล้วเนี่ยคุณจะได้เหรียญ
I prefer exploration.
เล็กๆน้อยๆมานะครับเราสามารถเอาไปแลกเพิ่มพลังได้แล้วก็เปิดช่องกระเป๋าได้อีกด้วย
This is exactly what
และในส่วนของการถ่ายรูปหรือการเปิด map ไม่ว่าจะเป็นป้ายรถเมล์หรือป้าย stronghold นะครับมันก็สามารถรับของตาม map ได้อีกเยอะแยะมากมายรวมถึงการเปิดเสาด้วยนะครับผมไอของพวกนี้เราสามารถรับของได้ตามเข็มทิศเลยนะครับเมื่อคุณเปิดที่หนึ่งนะเราก็จะสามารถอัปเกรดได้1เลเวลแล้วก็รับของตามของรางวัลภายใน map อันนี้สำคัญจริงๆนะครับมันเป็นของที่เราเอาไว้อัปเกรดตัวทั้งนั้นเลยนะส่วนการเปิดกล่องเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญมาเต็มไปหมดนะให้ทุกคนเปิดมาที่กระเป๋าของตัวเองนะครับแล้วมันจะมีช่องสีทองทางซ้ายบนตรงนี้นะ
Tokens
เราก็จะได้รับเหรียญตามกล่องที่เราเปิดมาเนี่ยเราก็สามารถเอาเหรียญตรงนั้นเนี่ยไปแลกได้หลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังของคุณเองนะหรือ ช่องกระเป๋าเนี่ยสำคัญจริงๆนะครับ ผมก็ไปปลดมาอย่างแรกเลย และที่สำคัญนะครับ ของพวกนี้เป็นของฟรีขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไปเปิดมันไหมนะ และช่องกระเป๋าอันนี้สำคัญจริงๆ ในตอนแรกเนี่ยกระเป๋าเราน้อยมากๆนะครับ เมื่อคุณแลกมาแล้วก็อย่าลืมกดใช้ด้วยนะครับ เมื่อกดใช้1ครั้งจะเพิ่มช่องกระเป๋า1ช่อง เห็นไหมครับว่าของฟรีก็มีประโยชน์เช่นกัน เมื่อคุณเล่นแล้วก็อย่าลืมไปเปิดแมปกันด้วยนะ มีหลากหลายรูปแบบมากๆ แล้วก็ช่วยกันกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนั่นเอง และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการอัปเกรดของตัวคุณเองนะ ไม่ว่าคุณจะไปเปิดแมปหาของเก็บ EXP รายวันนะครับ คุณก็จะได้รับของอัปเกรดของตัวคุณเองมาด้วยนะ และการอัปเกรดพวกนี้ เราไม่ต้องกังวลนะครับว่าการเปลี่ยนของแต่ละชิ้นของบวกเนี่ยมันจะตามไปไหมหรือของบวกจะหายไปไหม เกมนี้ดีมากๆครับ เมื่อคุณอัปเกรดไปแล้วเนี่ย คุณจะเปลี่ยนของเป็นเลเวลน้อยกว่าสูงกว่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะตามไปด้วยนะครับสำหรับของที่คุณบวกมาทั้งหมดเห็นไหมครับว่ามันดีมากๆนะ เรื่องนี้คุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ส่วนมือใหม่เนี่ยจะกังวลมากๆเลยนะครับ หรือคนที่มาเล่นเกมนี้แรกๆนะว่ากังวลว่ามันจะตามไปไหมหรือของมันจะหายไปไหมเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมอัปเกรดลูกซองนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นปืนธรรมดาเนี่ยเห็นไหมครับว่าของที่บวกอยู่ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะตามเรามาด้วยนะ คุณไม่ต้องกังวลนะครับ อัปเกรดจัดเต็มให้หมดเลยนะครับผม มันก็จะมีอีกหนึ่งรูปแบบที่ไม่สามารถตามไปได้ก็คือการโมปืนนะ ตอนนี้เลเวลผมยังไม่ถึงนะครับ แล้วก็ไม่สามารถทำให้ดูได้ ก็กดติดตามช่องของผมไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ อัปเกรดตัวคุณเองจัดเต็มได้เลยนะครับผมส่วนวิธีการคราฟของให้เป็นสีม่วงสีทองเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำแยกเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะยาวเกินไปสำหรับคลิปนี้ อันนี้ก็เป็น basic ง่ายๆในการเล่นเกมในตอนแรกนะ ก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ คลิปผมอาจจะทำได้ไม่หมด และอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือของแต่งปืนนะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆ แล้วก็บวก damage ให้คุณเยอะมากๆ เมื่อคุณมีของพวกนี้เต็มปืนของคุณแล้วก็จะลืมอัปเกรดของคุณเองด้วย ของพวกนี้ก็จะสามารถ drop มาจากตาม EXP รายวันนะครับ หมายถึงการอัพเท่านั้นนะครับ ส่วนพวกอุปกรณ์เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องไป craft กันเองนะ ไอของพวกนี้ก็จะตามมาด้วยอีกเช่นกันนะ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าใส่ไปแล้วของมันจะต้องทำใหม่ไหม ตรงนี้จะบวก damage ให้คุณเยอะมากๆ ให้ทุกคนมาที่โต๊ะ craft ของคุณเองครับ ที่ craft ปืนเนี่ยแหละ กดเข้าไปนะครับ ช่องที่3เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์แต่งปืนเยอะแยะมากมายเลยนะ ให้ทุกคนเนี่ย craft ทุกๆชิ้นเลยนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ปืนของคุณทั้งหมดเลยนะ ก็จะมีทั้งปืนเบาแล้วก็ปืนหนัก ปืนเบาเนี่ยก็จะเป็นชื่อว่า firearm นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ชิ้น คุณดูดีๆนะครับ ส่วนปืนหนักก็จะเป็นพวก heavy เนี่ย ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ ต้องรอเลเวลก่อน ก็ประมาณเลเวล 30-40 นะครับ เราก็จะสามารถ craft อุปกรณ์แต่งปืนพวกนี้ไปใส่ปืนหนักได้เช่นกันครับ เมื่อคุณรู้แล้วก็ไป craft อุปกรณ์แต่งปืนทุกๆชิ้นเลยนะครับ ง่ายมากๆครับ ให้คุณกดไปที่ของที่มันต้องการนะครับ แล้วก็ซื้อมันมา craft อุปกรณ์ได้เลยง่าย
ง่ายจริงๆครับ ลองไปทำกันดูนะ ส่วนปืนแต่ละอย่างก็จะมี scope ด้วยนะครับ ก็เลือกเอานะครับว่าชอบ scope แบบไหนใช้ได้ทั้งหมดเลยครับ scope คูณ4คูณ8ใส่ปืนธรรมดาได้หมดเลย แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคูณ8จะใส่กับปืนธรรมดาได้หรือเปล่าก็ลองไป craft กันดูนะครับ ดูแล้วก็ไปจัดเต็มกันหน่อยนะครับสำหรับอุปกรณ์แต่งปืนที่จะบวก damage ให้คุณอีกหนึ่งอย่างนะครับ ส่วนอย่างสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น quest รายวันนะครับ ให้ทุกคนเก็บทุกทุก quest นะครับ ให้เปิดกล่องได้ทุกๆกล่อง ผมบอกได้เลยว่าคุณได้ทั้งอุปกรณ์อัปเกรด แล้วก็ของที่จะ craft ปืนอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ อันนี้ก็เป็น quest รายวันของคุณ ตรงนี้ผมไม่ต้องบอกหรอกครับ ลองไปหัดทำกันดูนะครับสำหรับมือใหม่ผมคิดว่าไม่ยากนะ ก็ลองทำตาม quest ที่มันบอกไปนะครับ เมื่อคุณกดคำว่าตาม quest ไปแล้วเนี่ย มันจะสามารถไปที่ถึงจุดที่คุณจะทำ quest ได้เลยก็ง่ายมากๆครับสำหรับตรงนี้ ก็อย่าลืมไปทำ quest รายวันให้ครบด้วยนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์แต่งปืน อุปกรณ์อัปเกรด แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ที่จะ craft ปืนเนี่ยก็สามารถรับได้จากตรงนี้เยอะแยะมากมายเลย รวมถึง EXP รายวันของคุณเองด้วยนะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับมือใหม่และคนที่เพิ่งเคยมาเล่นนะครับ และก่อนจะจากไปนะครับ ผมขอแถมตรง quest ลาดตระเวนก่อนนะครับ ตรงเนี้ยทำได้ง่ายมากๆเลยครับ ให้ทุกคนหมุนให้มันเป็นสีฟ้านะครับ หรือมีแสงขึ้นมาแล้วก็ปล่อยนะ ตรงเนี้ยใครเจอผมบอกได้เลยว่าปวดหัวแน่นอน ก็ทำเพียงเท่านี้มันก็จะผ่าน quest แล้วนะครับ ก็ไปทำทุกๆ quest ทุกๆอย่างนะครับ ภายในเกมให้เยอะมากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ แล้วคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้คุณแบบเรื่อยๆเลยนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ลองไปเปิดโลกของเกมนี้กันดูนะครับ ว่ามันสนุกมากแค่ไหน เจอกันคลิปต่อไปครับ